วิธีการติดธงตราวิธีการประดับธงชาติไทยธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมา ทั้งธงชาติคู่กับธงตราสัญลักษณ์วสิบ ในขั้นตอนแรกการประดับธงชาติไทยก่อน และต่อด้วยธงพระบรมราชไทย วปรเสียธงชาติไปก่อนนะครับผม และต่อด้วยธงพระปรมาภิไธย วปร แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ